ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ นี่เรามาดูพี่น้ำค้างเล่นกองดินนะคะเล่นอย่างกับเด็กน้อยเลย อันนี้ เมื่อวานพ่อลงดินให้2 รถนะคะ พ่อตรงนี้น้องแฉะฝนตกมาทุกวันเลยวันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะลงเม็ดอีกแล้ววันเนี้ย <laughs> ลูกสาวแม่เล่นแม่โอ้ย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  ฝนมาอีกแล้ว เวลามวนบ่ลูกฮะคนเก่งของแม่มวนบ่อู้ฝนมา โอ้ยเตะ <laughs> พี่น้ำค้างเล่นน้ำ ฝนมาฝนมาเข้าร่มก่อนนะคะ เล่นทำมันเลยนะลูกนะ ฝนตกเดี๋ยวนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ พื้นที่พี่น้ำค้างอยู่ก็เปียกแฉะทุกวัน เราก็เลยลงดินให้พี่น้ำค้าง พี่น้ำค้างก็เลยเล่นแบบสะใจไปเลยนะคะ อย่าบ้านนี้ท่านแม่นะลูกเด้อแม่ไม่เอา จ๋าคนสวย ดินกองใหญ่ๆหายหมดเลย ฝีมือพี่น้ำค้างนะคะเนี่ยฝนตกมาอีกแล้ว <laughs> ถ้าถ่ายเห็นตะตูดน้องต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าฝนตกเราอยู่ที่ร่มดอกเห็ดของน้องน้ำค้างนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายฝนยังไม่ตกเลยเราถ่ายปุ๊บฝนก็มาทันทีเลย <laughs> แต่ว่ารถไถไม่ต้องนะคะ พี่น้ำค้างดันให้แล้วเรียบร้อย กินยาเลยนะคะ หนูอย่าไปเล่นขี้น้ำค้างออกมานี่เลยหนู เนี่ยมาเล่นดินดีกว่าลูกสนุกดีกว่า <laughs> เล่นกันอย่างกับเด็กน้อยเลยลูกสาวแม่ ดินกองนี้อยู่ได้กี่วันละลูกฮะ ไปหาของกินเลยนะคะเนี่ย น้ำค้างเล่นดีๆสิลูก <laughs> เอาโซ่ติดขาแล้วเอา สนุกใหญ่เลยลูก อ้าวฝนหายไปแล้ว <laughs> ตกนิดเดียว อย่าเอาดินเปี้ยนเขานะลูกนะ <laughs> ดูไล่รถนะคะ <laughs> จะวิ่งไล่รถเขาอีก <laughs> แหม อ้าวทำไมฝนไหมฝนตรงนู้นตกตรงนี้ไม่ตกล่ะ <laughs> ขนาดอยู่ในศูนย์เดียวกันนะเนี่ย ตกที่บ้านพี่อรไทยมั้งตกแต่ตรงนี้มาไม่ตก ทำไมฝนทำอย่างนี้เนี่ยตกขนาดอยู่ในศูนย์เดียวกัน ข้าง <laughs> สนุกใหญ่เลยค่ะ น้ำค้าง <laughs> พ่อบีนั่นน่ะโซ่โซ่นะลูกเหมือนน้องตะวันเลยเนี่ยฮะ อย่าโดนแม่นะลูกนะ อีหลามวนแห้งบ่ลูก อู้ <laughs> น้องตะวันเป็นไรนะน้องตะวัน ไปหาพี่โชคแล้ว โอ๊ยไม่ใช่พี่โชคนี่ <laughs> แม่แป้งแม่แป้ง <laughs> มองผิดมองผิดนะคะ ฝนไหม ตรงนู้นยังตกอยู่เลยเนาะใช่ไหม ตรงนู้นฝนตกอ่ะแต่ ตรงนู้นนะคะฝนตกนู่นอยู่ในศูนย์เดียวกันนะคะได้ยินเสียงฝนอยู่ค่ะแต่ตรงนี้ไม่ตกค่ะ ทำไมคุณฝนทำอย่างนี้คะ นี้นะคะว่าเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า รถมาลูกรถมารถมารถมา ค้างอย่าไปเล่นขี้น้ำค้าง ห้องตะวันไล่ไก่แล้วค่ะนูน อันนี้ลูกเล่นดินไปเลย <laughs> สามแม่หน้าทิ่มหน้าตำเลยค่ะเนี่ยตอนเนี้ยเอาเข้าไปลูก ฝนมาอีกแล้ว สนุกไหมจ้าลูกฮะน้ำค้างสนุกไหมลูก น้ำค้างพ่อบีเอ้ยเล่นโซ่อีกแล้วพ่อบี เดี๋ยวลูกขึ้นก็ติดคออีกนะลูกนะอย่าดื้อสิ ถ้าหนูเล่นแบบนี้แม่ไม่ให้เล่นแล้วนะ มันอันตรายนะลูกนะลูกเข้าใจไหม น้ำค้าง เสี่ยงต่อโซ่พันคอติดคอแล้วก็ร้องอีกอันตราย ฝนมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้ไฟจะแรงไง ดูนะคะเขาเล่นโอ้โห ไปหาหญ้ากินแล้วค่ะนี่ น้ำค้าง หาอะไรนะลูก ดูคลิปเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ